สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กลับเข้ามาทำเล้าเป็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หายไปนานเพราะว่าทำไม่ได้ฝนตกบ่อยนะครับ มันเละ เข้ามาปรับที่ไม่ได้ก็เลยยังไม่ปล่อยน้องเป็ดออกมานะครับ ยังเก็บเลี้ยงไว้อยู่ในโรงอยู่ แต่พอดีนี่ฝนไม่ตกมากี่วันได้แล้วน่าจะ สี่ห้าวันแล้วนะครับ ก็เลยเนี่ยพื้นที่มันได้แล้วไม่เละแล้ว เลยเข้ามาปรับพื้นที่ต่อนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะมาปรับที่ เคลียร์ที่พร้อมกับจะโรย แกบเขาเรียกว่าอะไรนะแกบใช่ไหม โรยแกบนะครับเอามาละกระสอบหนึ่งไม่รู้จะพอไหมนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาโรยดูก่อนเนี่ยครับจะโรยพื้นที่นี้แล้วก็จะติดหลอดไฟไล่ยุง เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับ ผมสั่งมาแล้ว สองร้อยวัตต์นู่นนะ สั่งมาจาก Shopee ก็เดี๋ยวจะติดให้น้องเป็ดด้วยเลยนะครับ กระสอบหนึ่งไม่น่าจะพอน่าได้กลับไปเอาแกบอีกนะเนี่ย เดี๋ยวจะติดตรงกลางเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาปรับที่กันก่อนนะครับ หายไปตั้งนานเพราะว่ามันเละนะครับมันเข้ามาไม่ได้ เนี่ยครับทางมันเละหมดเลยฝนตกหญ้าขึ้นเร็วมากฝนตก <laughs> เอาเรื่องอยู่ <laughs> นี่เลย ริมฝั่งนี้เนี่ยไป
อืมไฟห้อยเหรอครับเนี่ย
มันเป็นห้อยอ่า
เอาแบบไหนครับ
สว่างสุดเลยอันแรก <laughs> อันแรก
ห้อยเหรอ
ใช่ มันมีสายมานี่ นี่ไงแผงวงจร
แผงตัวนี้ยังอยู่ข้างนอก
ใช่ติดบนหลังคาเลยนี่ เฮ้ยมันให้ตัวโครงติดมาไหมเอ้า มันไม่อ๋อนี่ ทางขา เออ หรือเปล่าวะ ติดไงนี่ <laughs>
น้ำไหลไม่ให้ถ่านมันทำไม
ฐานรีโมท
ถ่านนิดหน่อย
ติดไงนี่ มันมันเกี่ยวน็อตตัวเดียวนะนี่
นี่น็อตดี
เออ เกี่ยวน็อตตัวเดียวอะนี่
อืม ไม่เข้าใจ คือ
ขาตั้งให้เฉียงอย่างนี้เหรอ หรือยังไง <laughs> งานมั่วก็มาอีกแล้วคอยดู
นี่ไงผมจะว่าจะให้มันเฉียงนี่ไง
อ่า
เฉียงรับแดด แล้วก็ยิงน็อต
แล้วแล้วตัวยึดน็อตล่ะ
ตัวยึดให้ยิงน็อต
เออน่าจะใช่ หรือเปล่าวะ
ถ้าดึงมันก็หลุด อย่างวะ
<laughs>
เดี๋ยวงานนี้มา ผมทำมาแบบนี้แล้วก็ ต้องทำแบบนี้นะ
พอพอเออได้อยู่ไหมแข็งแล้ว อ่าแล้วก็อันนั้นรัดไว้ รัดกับหัวน็อตไว้เลย
ไม่ต้องรัดก็ได้
อยู่ใช่ไหมแข็งใช่ไหม มันจะสว่างทั่วไหมเนี่ย
มันจะเปิดปิดเองเหรอ
เปิดปิดเอง เขาว่ามาอย่างนั้นนะ
ใครว่า
<laughs> ในคอมเมนต์ในคอมเมนต์บอกมาอย่างนั้นมันเปิดปิดเอง
มีแต่เราเปิดปิดนี่
ไม่มันตั้งออโต้ได้นี่ เดี๋ยวนะ
ว้า
เนี่ยมันมีออโต้นี่เปิดปิดเองนี่ปุ่มแดงนี่ มันมีออโต้เปิดปิดเอง ฟ้ามืดเดี๋ยวก็ติด
เนี่ย
ลอง เอา
ลองใช้รีโมท
ตอนนี้กำลังงงกับวิธีติดอยู่นะครับ <laughs> ตอนไปดูในรีวิวใน YouTube มันเป็นขาตั้งอีกแบบอ่ะเป็นขาเหล็กแยกมานะแต่ตัวนี้ มันไม่เหมือนนะไม่เหมือนที่ผมดูในรีวิว YouTube
ดู
ตกลงมันติดยังไงเหมือนกรอบรูปหรือเปล่า
นี่เฮีย ของไม่ได้มาตรฐาน มาแตกด้วยครับ กรอบแตก
เออ
แล้วใช้ได้ไหมล่ะเฮีย
ได้
เอาให้ดี
กรอบแตกเฉยๆเนาะ จะเปลี่ยนไงล่ะแกะแล้ว
เราถ่ายอยู่เราถ่ายอยู่นะ
<laughs>
เรามีหลักฐาน
ต้องยิงข้างนี้เลยแหละเพราะว่ามันมันเป็นแบบแขวนเนาะตอนแรกผมคิด คิดว่ามันเป็นขาตั้งอ่ะขาตั้งเป็นตัว ซี อ่ะแล้วก็จะติดด้านบนนะมันไม่ใช่นะ ถ้าเป็นแบบแขวนต้องแขวนข้างแล้วทีนี้ เพราะมันไปตั้งข้างบนไม่ได้ ยิงให้โดนหัวน็อตเอ้ยไอหัวไม้ น่าจะแค่นั้นแหละเออ ทางนี้มันทางอาทิตย์ตกพอดีเนาะเออได้โดนโดนตอนบ่ายพอดีเต็มเต็ม ถึงไหมล่ะ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละเนี่ย ใช่ไหม
ตามมาขึ้น
ถ้าเอาขาขึ้น
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะต้องเอาขาลงอ่ะ เออ ได้แค่อย่างนี้แหละ แปะข้างนี้ แข็งแรงพอไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ อ่าเดินตามเสาเข้าไปเลย ลอดไปตรงกลางไปเอาไปเข้าสายกลาง มันติดเหมือนกรอบรูปเลยอ่ะ ดูแล้วไม่พอหรอก ได้กลับไปเอาอีกรอบ เขาต้องโรยหนาไหมเนี่ย ประมาณเนี้ยเหรอ
แต่ผมลงฟาร์มโรยหนาไป
อ๋อ
ประมาณห้าเซนหรือสิบเซนเนี่ยครับ
โอ้ แล้วเราจะเอาแบบเขาไหมอ่ะ
โอ้โห
สิบเซนเลยอย่าน้อยหน้าเขา <laughs> เกาะเหลือข้างในกี่กระสอบ
เหลืออยู่สามกระสอบ
สามกระสอบพออยู่ โอ้ยกระสอบหนึ่งได้แค่นี้ไม่ถึงครึ่งเลย
สอบเล็ก ยังไม่ทันได้เก็บ
ปกติเขาลงหนากว่านี้ใช่ไหมห้าถึงสิบเซนเลยใช่ไหม
ลงประมาณนี้
ประมาณนี้เหรอ
เรา เราไม่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มใหญ่
แล้วแบบนี้มดมันเข้าไหม ปกติมันมดเข้าไหม
มันก็ต้องมีบ้างแต่ของเขามียาฉีด
เออแต่ พอปรับตรงนี้มันดูสวยอยู่นะ สามกระสอบน่าจะพอไปไปเอามาเพิ่ม
แล้วก็กำมัง
กำมังเออกำมังน้ำ
หนาวเป็ดของผม
มาทำไมหัวหยอง
ยาบูดมาเลย
<laughs>
ไปมันก็นุ่มอยู่นะเนี่ยกระสอบ
นุ่มไหม
นุ่ม นุ่มอย่างกับไม่เข้าสารที่ ของที่เราน่า ให้เหยียบ มันไม่หมดเดี๋ยวมัน
หนูหลบมาก่อนสิ พี่ไปเขาจะโรย <laughs> ไม่ใช่ที่กระโดดเล่นไหมนี่
ถ้ามันกระโดดตามหนูตีเนี่ย
ระวังล้มนะ
เริ่มกระโดนกระสอบแต่ไม่เจ็บเพราะกระสอบมันนุ่ม
มีที่ลกให้มันนะ
อีกตัวหนึ่งล่ะ
ฮะ
ถ้ามีที่ลกให้มันไข่ก็น่า
อ้าวตอมไปวิ่งไล่เขาทำไมอ่ะ
นี่ไงที่ไข่ที่ฟัก
พระเอกมาแล้วนี่
อีกตัวหนึ่งล่ะ
มีตัวเดียวนี่แหละ
อ้าวตัวนั้น
พระเอก
ตัว
ล่ะ
พระเอก
ตัวนี้นี่แหละที่อยู่ในฟาร์ม
ตอมตอม
เจอไปหาไม่
ได้จะได้อีกตัวถ้าไม่ติดงาน
อ้าวก็ไปหาไม่ได้อ่ะไอเชีย
<laughs>
อะไรก็มา
อยู่ตัวเดียวมันจะเหงาไหมเนี่ย
จะเอาไก่มาอยู่เป็นเพื่อนครับ
อ๋อ ไก่อยู่เป็นเพื่อน
ไก่อยู่ข้างในนี่เลยใช่ไหม
เพราะเป็ดพวกนี้มันไม่ค่อยนี่กันหรอก
มันตัวใหญ่เกินไป ไม่ไปไม่ไป
สักวันสองวันคงจะชินที่อยู่มั้ง
ง่ายจริง
ไม่ไปหนูดิ
แล้วเราต้องหาไอ้ยางรถยนต์มาวางไหม หรือว่าไม่ต้อง
วางทำไม
ให้มันไข่อ่ะ
วาง
ให้มันมุดแกะไข่หรือว่าไง
นี่เดี๋ยวมันจะวางไข่
อ๋อ มันจะวางกับแกบเลย
ต้องมีฟางด้วยไหมฟาง
ใช่
ว้า
เพราะไม่
วิ่งหนีกัน
ฟางอ่ะ
เราเปลี่ยนจากฟางเราแก็บมาเนี่ย
มันกินอะไรอ่ะ
จะเอาฟางมาเพิ่มก็ได้
เออฟางมาเพิ่มให้มันกบไข่เฉย
กินแกมันกินอะไรอ่ะ
ใช่
ลงเป็ดเสร็จก็กลับกันหมดแล้ว นี่นะครับ ลงเรียบร้อยหมดแล้ว น้ำผมยังไม่พร้อมนะครับ น้ำเรื่องน้ำผมยังไม่พร้อม เพราะว่า เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวปิดประตูก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ต้องหาเวลามาขุด แล้วก็ ผมว่าจะทำเป็นบ่อปูนนะครับ เป็นแบบชักท่อ ก็คือชักน้ำทิ้งแล้วก็ดูดน้ำใส่ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ลงเป็นกะละมังให้น้องเป็ดไปก่อน เพราะว่าเขามีอยู่ตัวเดียวนะครับ ขุดแค่นี้ให้น้องเขาลง เดี๋ยวจะขุดทั้งหมดนะ ตามที่เนี่ยที่เซาะร่องแบบเอาไว้ แล้วเดี๋ยวก็จะโบกปูน ไม่รู้ว่าเขาจะชินพื้นที่ในกี่วันนะครับ น้องเป็ด พอโรยแกบไปก็ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเปียกฝนไหมเนี่ยอีกเรื่องนึงเลยนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูเขากลัวๆตื่นๆนะครับ เพิ่งมาลงเนี่ย ไม่ออกมาจากคอกเลย ร้องใหญ่เลย เดี๋ยวผมต้องหาสมาชิกมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาบอกว่าเขาจะเอาไก่ที่เขาเลี้ยงมาไว้ในนี้ด้วยเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปหาเป็ดมาเพิ่ม จริงๆถ้าจตุจักรไม่ปิดนะ ผมได้เป็ดมาละ ไปซื้อที่จตุจักรมาลงแล้วมีให้เลือกหลายสายพันธุ์เลย ทีนี้เราไม่ได้ไปจตุจักรเลยนะครับ ก็ด้วยอย่างว่าเนาะ โรคระบาดโควิด ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปเลย สาม สามอาทิตย์ได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ผมไม่มั่นใจนะ ตอนนั้นน่ะ จังหวัดผมไม่ใช่พื้นที่สีแดงไง ห้ามขึ้นไปพื้นที่สีแดง ตอนนี้จังหวัดผมเป็นสีแดงไว้แล้ว คงขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แต่ก็ไม่น่าเสี่ยงนะ อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเลย รอความปลอดภัยก่อน ไว้เดี๋ยวผมได้ขึ้นไปจตุจักรอาจจะได้เป็ดสายพันธุ์ใหม่ๆมาเลี้ยงเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมต้องมองหาแถวบ้านผมนี่แหละ จริงๆมันก็ดูน่าสงสารนะเนี่ยอยู่ตัวเดียว แต่คิดว่าอยู่ตรงนี้น่าจะดีกว่าอยู่ในโรงนะครับ เพราะอยู่ในโรงผมอยู่ในบ่อ สองคูณสองเมตร เอ๊ะ สอง สอง สองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับ บ่อปลาผม ก็สำหรับเป็ดก็ลงแล้วเรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บรรยากาศยามเย็น สวัสดีครับ นี่นะครับ พอดี พอออกมาจากเล้าเป็ดเสร็จนะครับ มีรถมาขายไก่ปดพอดีเลยนะครับ เป็นไก่ไข่ของ ซี พี เขามาขายก็เลยได้เนี่ย ได้ไก่ปดมาสี่ตัว เขามาถามขายในหมู่บ้านพอดีเลย พอดีมีพี่ที่บ้านอยู่แถวนี้เขามาถามว่าเอาไก่ไหม เขาเข้ามาถาม พอดีมีไก่ ซี พี ปดมาขาย ก็เลยซื้อไว้ตัวละร้อยยี่สิบนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะ ผมก็ไม่เคยซื้อด้วย มันไม่ใช่ไก่สาวไก่ปด ตามครบอายุของเขาเขาก็จะเอาออก ก็พอดีเลยผมเพิ่งทำเล้าเป็ดเสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูไฟที่ติดด้วยว่ามัน แต่มองตรงนี้เห็นแล้วแหละว่าไฟติดนะ เห็นดวงแดงๆอยู่นู่น เดี๋ยวจะเอาไก่ไปลงพอดีเลย
อะไรครับเฮีย
เออ เฮียนั่งประคองหลังนะ
ครับ
ไก่มันจะกระโดดลงไหมเนี่ย
ไม่มีแรงนะครับเฮีย
<laughs>
เอาดีๆนะเฮียนั่งตรงนั้นน่ะ
หงายหลัง
ได้ครับ
<laughs> มาพอดีเลยไก่ ได้มาอยู่เป็นเพื่อนน้องเป็ด เหมือนบังเอิญเลย
ด้วย
ฮะ
ไปด้วย
ลูกขอไปด้วยจะนั่งยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เดิน
เนี่ย
เมื่อกี้นี้มีคนมาขายไก่ค่ะ เขามาขายพอดีเลย
โอ้มาขายตอนที่ป๊าต้องการไก่พอดีเลยเหรอ
เออ
ใช่ มาขายตอนเราต้องการพอดีเลย อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยไก่
ทำไมมันดวงดีขนาดเนี้ย
ใช่ไหม
ทำไมป๊าดวงดีปานนั้น ป๊าไปเจอตรงไหนอ่ะ
พี่เขามาบอกว่ามีรถมาขายไก่ค่ะ เขาเป็นไก่มาจาก ซี พี โอ
โอ้ย้
ย โดมาตอนมืดเลยนะเนี่ย
โอ้ย
นั่งดีๆค่ะ เอเชีย
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ตี
ไปเตรียมตัว
เตรียมตัวดีดีไม่ได้หรอไก่มันเดี๋ยวมันคุยกันเป็น
พอก่อน
อ่า ส่องไฟให้ป๊าป๊าด้วย
บอกว่า
พี่ไปจะเอาไก่ไปลง
ไปขายนะ
มันดูเชื่องเชื่องนะครับ เนี่ยไก่ ปกติไก่แบบนี้เชื่องอยู่แล้วไหมไป อ๋อ น้องเป็ด โอ้ น้องเป็ดออกมาอยู่ข้างนอก เป็ดไม่ยอมอยู่ในเล้า อ้าว ไปไล่เขาทำไมอ่ะ
แกล้งหน่อย ทำไมเป็ดไม่ไปนอน
เออ
เอ้ยเป็ดไปนอน เอ
มันจะวิ่งออก
อ ปิดประตูก่อน
เดี๋ยวรอ รอไก่ก่อน ตอมหลบพี่ไปค่ะ
เป็ดบินแล้วเป็ดบินหนีแล้ว
ไอ้บิ๊กทุกตัว
อืม อ้วนตุ๊บเลยแต่ขนไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตอนเขาใส่มามันเป็นเหมือนตะกร้าไก่เล็กๆอ่ะ รวมกันมา
เฮ้ย จับตอนอยู่ด้านนอกวงไหนเนี่ย
มัน
สบจังหวะมากพอดีเลย
เดี๋ยวมันผัดขนใหม่
มาแล้วเป็ดไก่
เดี๋ยวมันก็ผัดขนใหม่ใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงบำรุงดีๆเนาะ
ไก่เดี๋ยววันนี้เป็ดวันนี้อยู่ตรงนี้นะ
อ่า บอกไก่อยู่ตรงนี้นะ
เป็ด
ยังซื้อเนี่ย ถ้าจะเลี้ยงจริง
ต้องทำที่นอนให้มันใช่ไหม
ไม่ไอ
ไป
ที่ให้น้ำเป็นห้อย
น้ำอ่ะ
โอเคเออ
น้อย
เดี๋ยวซื้อมาให้ ที่ให้น้ำที่ให้อาหารเป็นห้อยทั้งคู่เลย
ก็ ใช่
ป๊า
ป๊าป๊า
อุ้มเป็ดเข้าไป
เผื่อเป็ดพอดีเลย
อืม
เพราะไก่ไข่มันจะเลี้ยงประมาณนี้ใส่แกบจะมีรางน้ำ มีหัวอาหารของมัน
อืม
ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะไข่
ต้องซื้อรางน้ำกับที่ใส่อาหารมา
ใช่ครับแล้วก็อาหารแค่นี้
โอเค ไฟก็ติดดีนี่ ไฟติดแล้ว
ป๊าป๊า
ขา
ป๊าป๊าชอบไฟดวงไหนมากที่สุด
ไฟดวงไหนอ่ะ อันนั้นเป็นไฟไล่ยุงของสัตว์เลี้ยงค่ะ ที่เป็นสีนี้
เดี๋ยวชอบอันไหนชอบไล่ยุงหรือว่าชอบธรรมดา
ธรรมดาสิคะ เรา เราอยู่กับไฟสีไล่ยุง มัน มันไม่ใช่สีปกติที่เราอยู่
ทำไมไล่ยุงต้องใช้สีแดง
ปาตอมปะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ เขาให้เขาพักผ่อน
โอ้ ย
ใช่
เป็ดกลัวไก่เป็ดก็เลยวิ่งหนีมาอยู่ตรงนี้เลย
เออทำไมเป็ดมันออกไปอยู่ข้างนอก
มันมานอนเล่นครับ
อืม
นอนเล่นจริง
ไก่นี้ก็นิ่งเลยไม่ไปไหนเลย สงสัยมันเป็นไก่ตัว
โอเค ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาดู
มันหนักตัว
ตอนกลางวัน ก็เมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว ปิดคลิปใหม่อีกรอบ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าเพิ่ง